วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของไทยนะครับ เป็นสถานที่มีน้ำตก มีภูเขา มีทะเลหมอก และที่สำคัญอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงแค่ สอง ชั่วโมงครับ ที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาโดยวันนี้ผมจะเลือกเส้นทางขึ้นนะครับ ฝั่งจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งฝั่งนี้จะไม่ค่อยชันครับ ซึ่งค่าเข้าอุทยานผู้ใหญ่ก็อยู่ที่ราคา สี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็จะมีค่ายานพาหนะซึ่งเป็นรถยนต์อยู่ที่ สามสิบ บาท รวมแล้ว เจ็ดสิบ บาทครับ จากนั้นเราก็ขับรถมุ่งหน้าไปที่ลานกางเต็นท์ลำตะคอง ซึ่งจะเป็นจุดเดียวที่เปิดให้บริการขณะนี้ เนื่องจากลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้ยังไม่เปิดให้บริการครับเมื่อมาถึงลานกางเต็นท์ลำตะคองนะครับ เราก็ติดต่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เพื่อซื้อบัตรสำหรับกางเต็นท์ โดยกางเต็นท์หนึ่งคนจะอยู่ที่ราคา สามสิบ บาทครับ นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับ ดูแล้วประมาณ ยี่สิบ เต็นท์ได้ ร้านอาหารเปิดปกติ ร้านลูกชิ้นมีนะครับ แล้วก็ยังมีร้านสวัสดิการที่มีร้านขายน้ำ ขายขนม เปิดให้บริการปกติครับหลังจากที่เดินดูของกินสักพักนะครับ ก็ได้ลูกชิ้นมา สี่ห้า ไม้ แล้วก็น้ำหนึ่งกระป๋อง จากนั้นผมก็เดินไปกางเต็นท์ต่อครับ ซึ่งผมก็เลือกโซนดี ซึ่งจะอยู่ด้านหลังสุด คาดว่าคงเงียบ ซึ่งโซนดีเนี่ยก็จะมีห้องน้ำที่ค่อนข้างสะอาดมากนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนใช้จากนั้นเราก็ไปอาบน้ำนะครับ เนื่องจากอากาศค่อนข้างจะเย็นแล้ว แล้วก็แวะไปดูอุณหภูมิ ณ จุดบริการนักท่องเที่ยว ซึ่งตอนนี้อุณหภูมิก็เป็นอย่างที่เห็นครับ ประมาณสองทุ่มผมก็เตรียมตัวเข้านอนนะครับ เนื่องจากบรรยากาศค่อนข้างเงียบ แล้วก็อากาศกำลังเย็นสบายเลยนะครับตื่นเช้ามากับอากาศประมาณ ยี่สิบสี่ องศานะครับ อากาศกำลังเย็นสบาย เราก็เดินแวะถ่ายรูปจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณสะพานแขวน ริมลำธาร ดูดอกไม้ ดูปลา แล้วก็ดูสัตว์นะครับ ที่จะมีเดินมาวนเวียนแถวบริเวณลานกางเต็นท์ ซึ่งน้ำในลำธารตรงนี้จะไม่สามารถลงเล่นได้นะครับ จากนั้นเราก็ขับรถมุ่งหน้าลานกางเต็นท์ ผากล้วยไม้นะครับ เนื่องจากวันนี้เราจะมาเดินป่ากัน ซึ่งเป็นการเดินป่าระยะใกล้นะครับ ประมาณ สาม กิโลเมตร จากจุดกางเต็นท์ผากล้วยไม้ มุ่งหน้าน้ำตกเหวสุวัตครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องทำการลงทะเบียนก่อน เวลาที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าก็คือ หกโมงเช้านะครับ ไปจนถึงบ่ายสอง เพราะเราจะใช้เวลาเดินประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ก่อนเข้าสู่เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ น้ำตกผากล้วยไม้นะครับ เราก็จะแวะถ่ายภาพวิวบริเวณจุดชมวิวที่เขาทำใหม่ตรงนี้ซะก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เดินเข้าสู่เส้นทาง ศึกษาธรรมชาติน้ำตกผากล้วยไม้นะครับ ระยะทางจริงๆมันอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งเราอาจจะใช้เวลาเดินอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง การเดินทางในเส้นทางนี้จะมีทากค่อนข้างเยอะ ดังนั้นนักท่องเที่ยวท่านไหนที่กลัวทากนะครับ แนะนำให้ใส่ถุงกันทากแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบดีๆมาหน่อยนะครับ ทางค่อนข้างลื่นแล้วก็ลาดชันบางจุด เดินมาได้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงเราก็จะเจอป้ายจุดทางเข้าน้ำตก ซึ่งเราต้องเดินทางดินลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร แล้วก็แวะชมความงามของน้ำตกผากล้วยไม้ครับ ตลอดระยะทางเนี่ยอาจจะมีป้ายระวังจระเข้นะครับ ซึ่งก็เป็นป้ายเก่า ปัจจุบันนี้จระเข้จะไม่มีอยู่แล้วนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้เอาป้ายออกไป ดังนั้นก็สามารถเดินได้สบายๆเลย ผมใช้เวลาเดินประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมาถึงที่ บริเวณป้ายน้ำตกเหวสุวัตซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูน้ำตกเหวสุวัตกันนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวน้ำตกเหวสุวัตจากด้านบนนะครับ จริงๆเราต้องเดินลงจากด้านบนเนี่ยไปด้านล่างอีกสักประมาณ สองร้อย เมตร ทางค่อนข้างลาดชัน เดินเหนื่อยนะครับ สำหรับผู้ที่สูงอายุหรือว่ามีโรคประจำตัวแนะนำดูแค่จุดนี้พอนะครับ จากจุดนี้นะครับเราสามารถเดิน ตรงลงไปได้นะครับตามบันไดเพื่อไปดูน้ำตกเหวสุวัตแต่เนื่องจากผมคิดว่ายังพอมีเวลาก็เลยไปน้ำตกเหวไทรเราจะแยกกันจุดนี้นะครับเดินเข้าไปเรื่อยๆสักประมาณเจ็ดร้อยเมตร ซึ่งน้ำตกเหวไทรก็จะเป็นน้ำตกอีกแห่งหนึ่งที่มีความสวยงาม และก็ซ่อนอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บริเวณน้ำตกเหวสุวัตนั่นเองครับ สำหรับทางเดินค่อนข้างอันตรายแล้วก็ลาดชันมากๆนะครับ แนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบดีๆ เตรียมตัวเข้ามาดีๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทางชันและค่อนข้างลื่น แล้วก็อาจจะมีเพื่อนเข้ามาสักคนสองคนก็ดีนะครับเพราะว่าเงียบมาก สำหรับเส้นทางเดินมาน้ำตกเหวไทรนะครับจะไม่มีป้ายและก็จะไม่มีทางที่ชัดเจน เนื่องจากไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควรนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยมาไม่ถึงณจุดนี้ หลังจากที่เราชมน้ำตกเหวไทรกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเดินไปที่น้ำตกเหวสุวัตซึ่งขากลับเนี่ยเราก็จะเดินลงไปดูน้ำตกเหวสุวัตด้านล่างเลยนะครับระยะทางประมาณร้อยกว่าเมตรเดินค่อนข้างเหนื่อยมากๆ แต่ก็คุ้มที่เดินลงมาครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นมากๆแล้วก็มีละอองน้ำ กระเซ็นปะปายเลยทำให้ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เหนื่อยมากเกินไป หลังจากที่เราชมน้ำตกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเดินไปที่บริเวณลานจอดรถ แล้วก็ใช้บริการรถ Coffee Car นะครับ ซื้อน้ำโซดาหนึ่งแก้วนะครับ เนื่องจากเราใช้เวลาเดินไปค่อนข้างไกลแล้วก็ยังไม่ได้กินน้ำ ผมนั่งพักตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินเท้าต่อไปที่ บริเวณ ลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้ เนื่องจากผมจอดรถไว้ที่นั่นนะครับ ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ สามสิบห้า นาที ผมขับรถจากบริเวณลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้นะครับ มุ่งหน้าบริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เนื่องจากที่นั่นจะมีอาหารเย็นขายนะครับ แต่ระหว่างทางนะครับ เราจะพบกับทุ่งหญ้ากว้างๆ ก็เลยแวะถ่ายรูปตรงนี้สักจุดหนึ่งนะครับ อากาศกำลังดี แสงแดดกำลังอ่อนๆเลยนะครับ ออกจากลานทุ่งหญ้ากว้างเมื่อสักครู่นี้มานิดหนึ่งนะครับ เราก็จะเจอกับอ่างเก็บน้ำสายสอน ซึ่งช่วงเย็นๆเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมานั่งกันบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเป็นวัน ที่เป็นวันหยุดเนี่ยคนจะแน่นมากๆ แต่วันนี้คนน้อยนะครับ แล้วก็นั่งพักผ่อนอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เนื่องจากเดี๋ยวกับข้าวหมดนะครับ มาถึงปั๊บเราก็สั่งข้าวเลยครับ ก็จะสั่งเป็นข้าวแกงใส่กล่อง แล้วก็จะได้ข้าวโพดมาหนึ่งถุงสองฝักนะครับ เดี๋ยวเราจะนำกลับไปกินที่เต็นท์ของเรา สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สิ่งที่ต้องพึงระวังอันดับแรกนั่นก็คือลิง เวลาที่ถือของกินของใช้นะครับ พยายามเอาซุกในซ่อนในเสื้อนะครับ อย่าให้ลิงเห็นนะครับ เพราะลิงมันจะวิ่งชาร์จแล้วมันไม่กลัวคนเลย ต้องระวังมากๆ หลังจากที่กลับมาที่ลานกางเต็นท์นะครับ ก็เข้าเต็นท์นอนหลับพักผ่อน เพราะว่าเดินทางมาค่อนข้างเหนื่อยนะครับทั้งวัน ตอนเช้าผมก็ตื่นนะครับ แต่เช้าเพื่อมุ่งหน้าไปที่ผาเดียวดาย แล้วก็ผาตรอมใจนะครับ เพื่อที่จะไปดูหมอก ซึ่งวันนี้อาจจะมีหมอกให้เห็นนะครับ ระหว่างทางเราก็จะแวะสักการะ เจ้าพ่อเขาเขียว ซึ่งอยู่ระหว่างทางไปผาตรอมใจนั่นเองนะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สามารถชมวิวได้ค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ค่อนข้างอันตราย แนะนำไม่ให้เดินใกล้หน้าผามากจนเกินไปนะครับ ระหว่างทางเราก็จะได้เห็นบันไดไม้สวยๆแบบนี้นะครับ เดินผ่าป่าไปเลย ใช้เวลาเดินสักประมาณ สิบ นาทีก็จะถึงผาเดียวดายครับ ซึ่งการยืนถ่ายรูปผาเดียวดายต้องระวังหลังให้ดีนะ อย่ายืนเลยเส้นเหลืองที่เขาขีดไว้ เพราะว่าอาจจะตกได้ หลังจากที่เดินออกมาถึงลานจอดรถนะครับ เราก็จะเห็นหมอก ค่อยๆปลิวฟุ้งอยู่ทั่วบริเวณลานจอดรถเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวันที่โชคดีมากๆที่มีหมอกนะครับ เพราะว่าบริเวณผาเดียวดายและผาตรอมใจเนี่ย บางวันจะมีหมอก บางวันจะไม่มีหมอก จากจุดจอดรถบริเวณผาเดียวดายนะครับ เราใช้ระยะทางประมาณ ห้าถึงหกร้อย เมตรนะครับ เราก็จะถึงผาตรอมใจนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นหน่วยปฏิบัติการของทหารนะครับ เข้ามาแล้วต้องเคารพสถานที่ งดใช้โดรน งดเสียงดังนะครับ และก็เป็นวันที่โชคดีของเรานะครับ ที่เราได้เจอทะเลหมอกค่อนข้างหนา ซึ่งน้อยครั้งมากที่จะขึ้นมาแล้วเจอแบบนี้นะครับอากาศบนนี้จะค่อนข้างเย็นกว่าข้างล่างบริเวณลานกางเต็นท์นะครับ อากาศจะอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ ไฮไลท์ของที่นี่คือ หนึ่ง ดูทะเลหมอก สอง ก็คือมารับประทานข้าวไข่เจียว ซึ่งผมก็ไม่พลาดนะครับที่จะสั่งซื้อข้าวไข่เจียวหนึ่งจานในราคา สี่สิบ บาท ด้วยบรรยากาศนะครับ แล้วก็ความหิวทำให้ข้าวไข่เจียวมื้อนี้เป็นข้าวไข่เจียวที่อร่อยกว่าที่เคยกินมาจากที่อื่น นอกจากนั้นข้างบนนี้ยังมีร้านกาแฟไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ มีจุดถ่ายรูปหลายจุด จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปที่น้ำตกเหวนรกนะครับ ในเส้นทางกลับ โดยเราจะกลับเส้นทางปราจีนบุรีนะครับ มุ่งหน้ากรุงเทพมหานคร จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่มาที่นี่ก็มาเที่ยวน้ำตกเหวนรกนั่นเอง แต่เส้นทางเดินค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าค่อนข้างชัน เส้นทางที่มุ่งสู่น้ำตกเหวนรกนะครับ ทางดีเดินง่ายนะครับ แต่ช่วงระยะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรหลังเนี่ย จะเป็นทางที่ลงดิ่งลงไปเลยนะครับ เนื่องจากน้ำตกอยู่ด้านล่าง จะเดินค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะทางลาดชันมากๆ ใครที่อาจจะมีโรคประจำตัวหรือว่าเดินไม่ไหวนะครับ แนะนำให้รออยู่ด้านบน ระหว่างทางเราจะเจอเสาปูนนะครับที่ตั้งอยู่เป็นเสากลมๆแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเสาที่ใช้สำหรับกั้นช้าง เพราะว่าช้างป่าชอบลงมาแถวนี้นะครับ แล้วก็จะลงข้ามน้ำ ซึ่งตรงนี้จะเป็นน้ำบริเวณเหนือน้ำตก เมื่อช้างลงไปในหน้ามรสุมที่น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะพัดผ่านช้างเนี่ยให้ตกลงไปบริเวณหน้าน้ำตกนะครับ ซึ่งจากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีช้างตกลงไปมากกว่า สามสิบ ตัวแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณ หนึ่งร้อย กว่าเมตรสุดท้ายนะครับ ที่จะลงไปน้ำตกทางชันมากนะครับ ใครที่มีโรคประจำตัวหน้ามืดตาลายอย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำให้ลงไป เพราะว่าอาจจะล้มและกลิ้งลงไปได้อันตรายมากๆเลย เราเดินมาได้สักพักหนึ่งเราก็จะเจอหน้าน้ำตกแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินที่มีนักท่องเที่ยวลงมาค่อนข้างเยอะ น้ำตกสูงมากๆนะครับ จากภาพอาจจะมองไม่เห็นว่าสูง แต่ตัวจริงแล้วน้ำตกสูงและก็น่ากลัวมาก น้ำจะมีเยอะในช่วงฤดูฝนนะครับ ซึ่งฤดูฝนเนี่ยน้ำอาจจะขุ่นแล้วก็เสียงค่อนข้างดังมากๆ และบริเวณหน้าน้ำตกเนี่ยจะมีแต่ไอ ที่เป็นไอน้ำพัดเข้าหน้าเราเต็มๆเลย อากาศเย็นสดชื่นสุดๆไปเลยครับ ผมใช้เวลานั่งชมน้ำตกสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็เดินออกจากน้ำตก ซึ่งตอนออกเนี่ยจะเหนื่อยมากๆ เพราะเราต้องใช้แรงปีนนะครับ อาจจะต้องพักหลายนาทีหน่อยในการเดินขึ้นแต่ละขั้น ซึ่งเขาก็จะมีสเต็ปไว้สำหรับให้พักนะครับ จากนั้นเราก็เดินไปที่รถนะครับ มุ่งหน้าไปที่น้ำตกแหล่งสุดท้ายที่เราจะไปเที่ยวกันในวันนี้ แล้วก็เป็นแหล่งสุดท้ายของทริปนี้นะครับ นั่นก็คือน้ำตกธารรัตนานั่นเอง น้ำตกธารรัตนาจะเป็นน้ำตกขนาดเล็กนะครับ เป็นน้ำตกชั้นเดียวที่มีความสวยอยู่เหมือนกันนะครับ น้ำตกตรงนี้นะครับจะอยู่ก่อนน้ำตกเหวนรก ถ้าเราวัดจากทางมาที่เป็นด่านทางเข้าฝั่งปราจีนนะครับ เราสามารถแวะก่อนไปที่เหวนรกได้ หรือว่าจะแวะขากลับก็ได้นะครับ ถ้าขากลับจะอยู่ทางขวามือนั่นเอง เป็นน้ำตกเล็กๆซ่อนอยู่ในป่าใกล้ทางนะครับ เดินไปนิดเดียวนะครับ ประมาณไม่ถึงร้อยเมตร จุดนี้ก็จะมีผีเสื้อค่อนข้างเยอะ อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวด้วย เดินง่ายมากๆ ออกจากน้ำตกธารรัตนาเราก็จะมุ่งหน้าสู่ด่านปราจีนบุรีเพื่อกลับกรุงเทพมหานครนะครับ ทริปนี้เป็นทริประยะสั้นนะครับ สองคืน สามวัน ใช้งบประมาณไปทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพื่อนๆสามารถแพลนทริปแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวได้เลยนะครับ